ส.วอลเลย์บอล ทัวร์ลงหนัก ไทย แพ้เกาหลีใต้ VNL สองพันยี่สิบสี่ เรียกร้องหนึ่งข้อใหญ่ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่ง นัดสุดท้ายทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่งถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบหกถึงยี่สิบห้า และ สิบแปดถึงยี่สิบห้า แพ้รวดสี่นัดใน VNL สองพันยี่สิบสี่ สนามแรกยังไม่มีคะแนนรั้งอันดับ สิบห้า จากทั้งหมด สิบหก ชาติอีกทั้งอันดับโลกตกไปอยู่ที่ สิบสี่ หลังจบเกมแฟนลูกยางเข้าไปคอมเมนต์ถล่มเพจสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยในเชิงลบเพราะรับไม่ได้เรื่องการแพ้เกาหลีใต้ที่ฟอร์มไม่ดีอยู่ในอันดับ สี่สิบ ของโลกโดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการแบบระบบครอบครัวรวมทั้งแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันคือขอให้เปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่เข้ามาแทนที่โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาคนอกจากนั้นใน X ทวิตเตอร์ เก่ามีแฮชแท็กสมพรออกไป โปรแกรมเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์สองของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมพบโดมินิกันเวลา สิบห้า นาฬิกา วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมพบฝรั่งเศสเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หนึ่ง มิถุนายนพบจีนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สอง มิถุนายนพบบราซิลเวลา สิบห้า นาฬิกา